ไม่ได้ใช้ตีกระบาลได้อะ
โทษที ใช้ได้จริงด้วย
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องสายอินดี้คุยกันทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับหลังจากที่เราพูดถึงพวกตัวละครจับๆกันใน Pirates of the Caribbean กันมามากพอสมควรแล้วนะครับในวันนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับตัวละครที่เท่มหากาฬโหดเหี้ยมและมหาประลัยที่สุดใน Pirates of the Caribbean ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่คนเดียวเขามีเป็นแพ็คคู่ครับและพวกเขาก็คือคู่หูมหาประลัยพินเทลและราเก็ตตี้ ใน Pirates of the Caribbean นะครับเราจะได้เห็นว่าพินเทลและราเก็ตตี้เนี่ยเฉิดฉายตั้งแต่ภาคแรกเลยก็ว่าได้ และผมก็ยังค่อนข้างมั่นใจอีกว่าน้อยคนมากครับที่จะรู้จักกับชื่อเขาจริงๆแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรวันนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำความรู้จักกับพวกเขาทั้งสองคนกัน เริ่มที่คนแรกเลยครับพินเทลเขาเป็นผู้ชายร่างกลมโตนะครับเขามีผมหงอกบังคับปนกับผมสีดำของเขา เขามักจะสวมเสื้อคลุมสีฟ้าจางๆ พร้อมกับเสื้อเชิ้ตที่ขาดยาวมาถึงเอว พินเทลจะมีรองเท้าคู่หนึ่งครับที่จัดได้เลยว่าเป็นแฟชั่นในสมัยนั้นพินเทลอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ห้าวและโหดเหี้ยมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้ขลาดมากครับเขาเป็นคนขี้ตกใจและเป็นคนที่อ่อนโยนจนบางครั้งความอ่อนโยนเขาถึงขั้นที่ว่าเผลอตะโกนใส่ใครเนี่ยก็ยังต้องขอโทษเลยทีเดียว ในเวลาที่ต่อสู้นะครับเมื่อเขาต่อสู้คนเดียวพินเทลอาจจะไม่มีฝีมือทางด้านนี้ แต่เมื่อผสมลงกับราเก็ตตี้แล้วก็ ทั้งสองคน ก็เหมือนเดิมครับบางทีแย่กว่าเดิมด้วย พินเทลให้ความเคารพและจงรักภักดีต่อบาบาซ่าเป็นอย่างมาก แต่หลังจากที่เขาสามารถแก้คำสาปได้เขายังให้ความเคารพต่อแจ็คสแปร์โร่เช่นเดียวกัน พินเทลและราเก็ตตี้นะครับยังมีความรู้สึกที่อึดอัดเป็นอย่างมากที่ต้องทิ้งแจ็คสแปร์โร่เป็นครั้งที่2อีกอย่างเลยนะครับที่ทั้งสองคนนั้นมีเขามีความรักเรือแบล็คเพิร์ลเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งเราจะได้เห็นกันในตอนที่พวกเขานะครับถูกเรือ Flying Dutchman ไล่ตาม
โอ้ทูนหัวจ้ามีแรงวิ่งหน่อยนะจ้าวิ่งวิ่งนะ
และพวกเขานะครับจะไม่มีวันยกโทษให้ Devy Jonse และคาเกนที่ทำลายเรือเขาไปต่อหน้าต่อตา ต่อไปครับเป็นราเกตตี้ ราเกตตี้เนี่ยเป็นคนที่ขี้กังวลและขี้กลัวมากๆเช่นเดียวกันครับ พวกเขาสองคนถึงเป็นคู่หูมหาประลัยเหมือนกัน อย่างที่ผมบอกครับราเกตตี้เนี่ยเป็นคนขี้กลัวมากยิ่งในสถานการณ์ที่แบบเหนือธรรมชาติแล้วก็แน่นอนครับยิ่งกลัวคูณ2เขาเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างสูงผอมผมบลอนด์เขามักจะสวมเสื้อคลุมสีเขียวอมฟ้าจางๆที่เขาขโมยจากขุนนางฝรั่งเศสและเสื้อเชิ้ตสีแดงในบางครั้ง เขามีหนวดเล็กๆและเขาสั้นๆของเขา แต่ที่น่าสนใจที่สุดนั้นน่าจะเป็นตาขวาของเขา เพราะว่ามันไม่ใช่ตาไม้ธรรมดานะครับ แต่มันคือหนึ่งในเหรียญ8เหรียวที่บาโบซ่าฝากไว้ แต่ถึงยังไงนะครับราเกตตี้พร้อมจะแลกเหรียญ8เหรียวให้กับดวงตาจริงๆของเขา ถ้าเกิดว่ามันสามารถแลกได้ เขายอม ถ้าหากมันพร้อมที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ซึ่งเราจะได้เห็นกันนะครับในฉากหนึ่งที่กระท่อมของเทียดาม่านะครับ เขายืนจ้องดวงตานับร้อยนับสิบดวง ถ้าเป็นคนอื่นนะครับในมุมมองตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะชวนหน้าขนลุก แต่สำหรับราเกตตี้ครับ นั่นคือความฝันของเขาเลย นั่นคือสิ่งที่เขาตามหาเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขาอยากได้ดวงตาของเขาคืนกลับมาครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงประวัติของพินเทลและราเกตตี้กันว่า พวกเขาสองคนนะครับมาเจอกันได้ยังไง พินเทลนะครับเป็นลุงของราเกตตี้ ซึ่งหลังจากพ่อของราเกตตี้เนี่ยหายสาบสูญไปในทะเล พินเทลก็ได้รับเลี้ยงเข้ามาอยู่ด้วยนะครับ พวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตอย่างสุขีเปรมปรีกันด้วยสุรา วันหนึ่งครับ ในวันที่พวกเขากำลังเมาหนัก พวกเขาเมาจนได้เรื่องเลยครับ พวกเขาถูกเกณฑ์ไปเป็นลูกสมุนของเรือราชนาวีอังกฤษ และมันก็ไม่ใช่ชีวิตที่พวกเขาต้องการเลย1 ปีเต็มๆหลังจากชีวิตอันขมขื่นและน่าเบื่อหน่ายของพวกเขา พวกเขาก็ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ของลูกผู้ชายคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ โดยการเป็นโจรสลัด ทั้งพินเทลและราเกตตี้ได้เข้าร่วมเป็นลูกเรือของโจรสลัดคอบลา ซึ่งเป็นเรือลำเล็กของบาบอซ่าในยุคแรก พวกเขารับใช้บาบอซ่าด้วยความเคารพและซื่อสัตย์ พวกเขาร่วมเป็นร่วมตายกับบาบอซ่ามาทุกสมรภูมิ จนวันหนึ่งครับ ราเกตตี้ก็ได้เสียตาขวาของเขา ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็จะเอาผ้าคาดตามาคาด เพื่อไม่ให้เห็นรอยโบของตาของเขานะครับ และในวันหนึ่งครับ วันที่เรือของพวกเขากำลังแล่นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมอร์มิวดา เรือคอบลาก็ถูกโจมตีเป็นอย่างหนัก โดยเรือของเพื่อนเก่าของเฮกเตอร์บาบอซาที่มีชื่อว่าโบยา การต่อสู้ในครั้งนี้ เรือสคูเนอร์ของเฮกเตอร์มีอาจทนแรงโจมตีที่มหาศาลได้ ทำให้เรือของเฮกเตอร์ต้องแตกพ่ายไป เรือคอบลาก็ได้จมลงสู่ก้นทะเล เฮกเตอร์ที่กำลังจมน้ำตาย ก็ได้รับการช่วยเหลือจากพินเทลและราเกตตี้ ไม่กี่วันต่อมา พินเทลและราเกตตี้พร้อมกับบาบอซ่าและลูกเรือทั้งหมดที่รอดชีวิต ก็ลอยคอมายังเกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งต่อมาภายหลังเนี่ย พวกเขาก็ได้พบกับโจรสลัดพวกหนึ่ง และพวกเขานะครับก็นำพวกพินเทลและราเกตตี้เนี่ยมาส่งยันทอทูกาแหล่งรวมพวกกุลีและขี้เมา ภายหลังพวกเขาก็ได้พบกับดอนราฟาเอล ลอร์ดแห่งทะเลแคริบเบียน พินเทลและราเกตตี้ก็ได้เล่าเรื่องของบาบอซ่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ดอนราฟาเอลจึงพาพินเทลและราเกตตี้พร้อมกับบาโบซ่าไปยังเรือเวนเกนซ่าเพื่อไปยังอ่าวเรือแตก โดยการออกเรือในครั้งนี้บาโบซ่าต้องไปเล่าเหตุการณ์ครั้งนี้ต่อหน้าลอร์ดทั้ง9แต่หลักฐานจากปากของพวกเขามันมีไม่เพียงพอครับศาลโจรสลัดจึงเรียก Devy Jonse เจ้าแห่งเจ็ดคาบสมุทรขึ้นมา โจนส์ผู้รู้ทุกอย่างก็ได้บอกว่าเป็นความจริงที่บอยาได้โจมตีเรือคอบล่าและส่งลูกเรือโจรสลัดของบาโบซ่าไปยังโลกวิญญาณอย่างไร้ความปราณี ในขณะช่วงเวลาที่ศาลกำลังรอความไต่สวนและรอหลักฐานอย่างชัดเจน เป็นเวลา3 เดือนครับที่บาโบซ่าและลูกเรือของเขาต้องอยู่ที่นั่น ซึ่งแน่นอนครับว่ารวมไปถึงพินเทลและราเกตตี้ด้วย เพื่อนๆคงเดาออกว่า เมื่ออยู่บนเกาะพินเทลและราเกตตี้จะไปไหนกัน แน่นอนครับว่าร้านเหล้าแน่นอน เขาเป็นแขกประจำร้านดังเคนเลดี้พินเทล ก็ได้พบกับแรงดึงดูดบางอย่าง กับผู้หญิงค้าบริการอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่า มิเรนดา ก็ น่าจะจัดซะแม้ว่าเธอจะไม่พอใจกับก๊วนโจรสลัดของพวกเขาก็ตาม กลับมาต่อที่รูปคดีกันดีกว่าครับ ภายหลังแจ็คสแปร์โร่ก็เป็นหนึ่งในพยานปากสำคัญเลยก็ว่าได้ ของการจมเรือคอบล่า เพราะเขาก็ไปเจอหลักฐานชิ้นหนึ่งครับว่าบอริสโบยาแห่งทะเลแคสเปียนเป็นผู้จมเรือคอบล่าที่แท้จริง เมื่อรู้แบบนั้นแล้วก็ ศาลจึงตัดสินว่าบอยามีความผิดและโทษของเขาและลูกเรือของเขาก็คือแขวนคอ อย่างที่ผมบอกครับว่าศาลโจรสลัดโหดจริงๆนะ ในช่วงเวลาที่จะแขวนคอบาบอซ่าได้เข้าไปพบกับบอยา บอยาก็ได้กล่าวขอโทษกับการกระทำของเขาในครั้งนี้ และมอบสิ่งสำคัญให้กับเฮกเตอร์ ซึ่งก็คือบล็อกไม้ และเขาแต่งตั้งให้เฮกเตอร์เป็นลอร์ดแห่งทะเลแคสเปียนคนต่อไป หลังจากที่บอยานะครับให้กับเฮกเตอร์แล้ว เฮกเตอร์ก็ได้ใช้มันนะครับแกะสลักเป็นรูปดวงตา พร้อมกับฝากไว้ที่ราเกตตี้ ต่อจากนั้นมาเนี่ยพวกเฮกเตอร์พินเทลและราเกตตี้เนี่ยก็ต้องแยกย้ายกัน เพราะว่าเฮกเตอร์ไม่มีเรือ เขาจึงไม่สามารถเป็นกัปตันต่อไปได้ เรื่องราวผ่านมาไวเหมือนโกหก 7 ปีต่อมาครับค่ำคืนหนึ่งครับบนเกาะทอทูกาที่นั่นครับพินเทลและราเกตตี้เนี่ยกำลังเมาเหล้าเมาสุราเช่นเดิมครับ แต่ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ คืนนั้น มีกัปตันแจ็คสแปโร่อยู่ด้วย เขากำลังมองหาลูกเรือแบ็คเพลเพื่อไปยังอิสลาเลมาธาเพื่อตามหาสมบัติเฮอร์นันคอเทส พินเทลและราเกตตี้เนี่ยเขาก็หาการผจญภัยอยู่แล้วครับ เขาจึงเข้าร่วมเป็นลูกเรือของแบ็คเพล โดยที่มีแจ็คสแปโร่เป็นกัปตัน พร้อมกับโจรสลัดคนอื่นๆ จนพวกเขานะครับก็ได้พบกับบุคคลที่เขาไม่คิดไม่คาดฝันว่าจะเจออีก นั่นก็คือกัปตันบาโบซ่า หลังจากร่วมเดินทางได้ 2 วันเท่านั้น คู่หูมหาประลัยก็จัดเลยครับ เขาได้เข้าร่วมการก่อกบฏครั้งนี้ โดยมีบาโบซ่าเป็นหัวโจก พวกเขาทิ้งแจ็คสแปโร่ไว้ที่เกาะลัมรันเนอร์ หลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็ได้เดินทางไปต่อที่อิสลาเลมาธาและไม่นานครับ พวกเขาก็ได้พบว่า สมบัติที่พวกเขาตามหามันมีอยู่ที่นั่นจริงๆครับพวกเขาดีใจกันอย่างมากพวกเขาไม่ได้ตั้งตัวเลยว่าพวกเขาจะเป็นเศรษฐีกันพวกเขาเอาเหรียญทองต้องคำสาปไปจับจ่ายใช้สอยกันอย่างมัน อย่างที่ผมเคยเล่าไว้นะครับในคลิปบาโบซ่าและสมบัติของแอสเท็กอย่าลืมไปรับชมกันได้นะครับ ซึ่งภายหลังต่อจากนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวที่เข้าสู่ใน Pirates of the Caribbean ภาคหนึ่ง ก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมชอบคู่นี้เป็นอย่างมาก มากๆเลยก็ว่าได้เพราะว่าผมถือได้เลยว่าพวกเขาเป็นตัวสร้างสีสันได้เป็นอย่างดี และผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปผมเหมือนที่ชอบพวกเขากันนะครับ ในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงใครอย่าลืมมารับชมกันได้เลยนะครับอย่าลืม กดไลค์กดติดตามกดซับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ